โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวในหลังจากอัปเดตมาแล้วเนาะใช่ไหมครับ หลังจากแซมมี่นั้นปะทะกับ แกนเดลนะ ซึ่งเป็นการปะทะที่สุดยอดมากเลย แต่ว่าตอนนั้นผมสนของรางวัลมากกว่า ก็เลยขอโทษที่ไม่ได้พากย์นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน แล้วก็อาจจะมีอะไรเด้งเข้ามาเนี่ยมันเป็นงานกลุ่มนะครับก็อย่าไปคิดมากเลยนะกับชื่อกลุ่ม อย่าไปคิดมากครับ อย่าคงอย่าเครียดอะไรมาก โดยที่หลังอัปเดตมาก็ยังเป็นโรแมนเนโก้ขาย แต่ที่แน่ๆครับ เราได้โรแมนเนโก้มาเยอะมากเลยนะ ใช่ไหมครับ นี่ต้นประมาณนี้เลย เราได้มาถึง8เออ9สิ9 seed pack เลยเอ้ย9 seed เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าผมนี่ seed เลย แล้วก็ยังมีของรางวัลที่เขาแจกอีกนะครับเป็นนี่เลย นี่เลย Gold Bean Stick มันจะอยู่ในสวนผมไอสวนอีกอันนึงนะครับ ทุกคนนี่ หรือว่าก็คืออันนี้นั่นเองนะครับพ่อผมไม่ได้ปลูกได้นะ ประเด็นคือของพ่อผมมันเข้ากับต้น coconut สีทองไงใช่ไหม ของภูมิเข้ากับต้นอะไรรู้ไหมต้นสับปะรด <laughs> ต้นเตี้ยๆเล็กๆเอ้ยพ่อให้ภูมิใส่บ้างสิ อย่าเก็บไว้ใส่คนเดียวได้ไหม พ่ออะพอแล้ว ตาภูมิ ได้เลย ภูมิเก็บ ไอ้มะพร้าว เก็บเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยอ่ะพอได้ของรางวัลใช่ไหม Spore seed pack 3อัน แล้วก็เดี๋ยวเรานั้นมาปีนเป็นแบบใหม่นะ เป็นอันใหม่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เขาอัปเกรดให้ยากยิ่งขึ้นนะ หรือเปล่า ภูมิว่าง่ายนะ เอาจริงอะ เฮ้ยอย่าไปขโมยของจากพ่อเราสิ โดยของรางวัลนี่ก็จะเหมือนเดิมนะ สุ่ม ถ้าโชคดีหน่อยก็ได้เป็นเนี่ยต้นถั่ว ซึ่งคุ้มนะครับ ต้นถั่วนี่ราคา10 ล้าน แล้วก็หาได้ยากมากๆเลย นะครับ ส่วนระหว่างนี้ก็อาจจะมีเสียงแจ้งเตือนเยอะนิดนึง เพราะว่าเพื่อนผมนี่มันแบบพิมพ์กันไม่หยุดเลยนะครับ เชิร์ฟรีเคเมอร์โอเค แล้วก็มีอันนี้ Silver Feather เฮ้ย ของดีนะทำเป็นเล่นมา มา ด้านบนสุดแหละ เดี๋ยวเราลงมาเก็บสิ่งของชิ้นนี้ แล้วลงไปกันครับทุกคน ลงมาที่วับวับไปเลย เหมือนวันนี้ผมยังไม่ได้รีนะ เราก็ลองมารีกันนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยววันเนี้ยผมจะปลูกต้นที่พิเศษมากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งพ่อผมไม่มีนะ พ่อผมนี่อิจฉาเลย
อ่าขิง
<laughs> เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวรู้เองนะคะว่าต้นอะไร ไม่ใช่อันนี้แล้วนะไอ้ต้นเก่าไม่ใช่แล้ว อันนั้นพ่อผมมีแล้ว ผมขิงไม่ได้แล้ว โอ้น่าเศร้าเนาะใช่ไหมขิงไม่ได้เลย แต่ยังขิงได้อย่างนึง มีสองต้นนะจ๊ะ <laughs> ยังขิงได้ ส่วน can of bean เดี๋ยวผมสอนเลยนะครับไออันใหม่นี้เนาะ โดย friendship เนี่ยร้านค้าคือเราต้องนำอาหารอะเอามาให้ยักษ์รับประทานนะครับ โดยมันก็จะมีเป็น step หลาย step อยู่นิดนึงใช่ไหมครับ ซึ่งพ่อผมก็ทำเต็มแล้วโอ้ คือพ่อผมนี่ก็ขิงนะขิงเพราะว่าตัวเองทำเต็มแล้วไงใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราได้ต้นใหม่ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ยอมรับไม่ได้คือ พ่อผมได้ตัวใหม่อีกแล้วอ่ะ โอ้ ก็ตัวอะไรเดี๋ยวรู้กันเองนะใช่ไหมครับ ก็ในส่วนพ่อผมก็อาจจะมีเดินผ่านแวบๆนิดนึงให้ทุกคนเห็น ก็ไม่รู้จะเดินผ่านเยอะขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีของตกแต่งเข้ามาใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปภาพแต่เน้นกรอบรูปภาพเนาะใช่ไหมครับ กับพวกรูปปั้นอย่างรูปปั้นกริฟฟินแล้วก็ที่กระโดดใหม่นะแบบไม่ต้องไปซื้อเอ้ยไม่ต้องไปแข่งนะได้เลยเป็น jump pod แล้วก็มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
พ่อเพิ่งได้ จะได้แล้ว
โอ้ย เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราก็ restock กันต่อเลย restock ถึงเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยนิดหน่อยเอง ใช่ไหมพี่ รูปปั้นก็เท่ดีนะ ถัดมาเราก็ซื้อ mandrake ซื้อ silver เฟอร์สโต มาซื้อกล่องสกายรูเทคว้าวไอ้นี่หายนะครับแต่ว่าตอนนี้ของเราสต็อกอะไรเต็มหมดเลยใช่ไหม ตกแต่งตอนนี้ยังไม่ได้ครับต้องเอาของตกแต่งอะไรออกให้หมด ส่วนรูปภาพผมไม่ซื้อนะผมซื้อเป็นพวกของตกแต่งที่มีประโยชน์ใช้งานได้จริงอย่างเก้าอี้มากกว่า รูปปั้นนี่ก็ได้นะเอามาตกแต่งเท่ๆเท่ดีครับรูปปั้นนะ เดี๋ยวผมรีไปสักประมาณนึงแล้วก็หยุดนะอันนี้มาอีกแล้วพี่มาน้อยๆหน่อยได้ไหมผมไม่ต้องการพี่เยอะมาก ไข่ขายนี่ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้นะครับที่เรานั้นก็ได้มีทำการเจ้าตัวอะไรนะ เจ้าห่านทองคำ2ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เนื่องจากตอนระหว่างกลับบ้านเนี่ย Phoom สุ่มได้ฟองเดียวตอนนี้พอสุ่มได้กี่ฟอง
ประมาณฟองที่สาม
ถ้างั้น Phoom แอคได้ Phoom แอคได้ไงเพราะว่าใน4ฟองนั้นอะมีแค่4ฟองนะเปิดกล่องเปิดฟองแรกเลยได้เลยทุกคนหลังจากที่เรานำกระต่ายไปแจกให้ผู้เล่นทางบ้านมือใหม่ปุ๊บมาเปิดได้เลย แบบโคตรตึงอะ ส่วนอันนี้กิฟฟินออกแน่นอนครับในบรรดาไข่ที่ผมซื้อไว้ออกแน่นอนชัวร์ 100% อันนี้ก็จะเป็น แม่ห่านกับลูกห่านใช่ไหมอันเนี้ย โอเคแม่ห่านเดินกระตุกมากแล้วก็มีของค้าใหม่ตามนี้เลยนะเป็นสกายรูทเชนนะครับก็มีตามนี้เลยมีไอ้กวางซึ่งมันทำให้เวลาเราเก็บผลบลูเบอร์รี่อ่ะมีโอกาสน้อยมากเลยนะ 3% ที่เราเก็บไปยังคงอยู่
นี่พ่อรีวิวเท่าไหร่เนี่ย
364 ล้านครับส่วนถัดมา mandrake เนี่ยมันจะทำให้ผลนะที่เราเก็บไปที่มันเป็น mandrake มีโอกาสติดเป็น บอยหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะแต่เป็นสถานะหนึ่งนี่แหละอ่ะมีเปอร์เซ็นต์อยู่
ไอ้ตัวไอ้พันเนี้ยมันเป็นเมล็ดหรือมันเป็นของตกแต่ง
เป็นของใช้ได้ครับเดี๋ยว Phoom ใช้ได้ ส่วนกิฟฟิน ไปดูกันเอาเองครับ ใช่ไหมถัดมา spawn egg อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับเราได้กันหมดแหละยกเว้น เจ้าวัวที่มันกากเกินไปเราขอไม่รีวิวใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดใหม่อันนี้เป็นของตกแต่งใหม่ทั้งสองอันผมมีอันนี้แหละแต่อันนี้ไม่อยากครับอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นที่ปัก เป็นที่ปักอ่ะคล้ายๆสปริงเกอร์หรือ lightning rod อะไรประมาณนั้นเพชรชาอันนี้เดี๋ยวเราเอามารีวิวกันส่วน giant bean อันนี้นะครับเดี๋ยวเราสอนใช้กันเถอะ ทุกคนวิธีใช้นะ อันนี้เป็นสำหรับใครที่ยังไม่รู้ถือตามผมมา นี่กดกระโดดเลย นี่มันจะทำการเพิ่มการกระโดดครับสำหรับใครที่ obby ไม่เป็นนะ หรือ obby กะก็ทำการทำแบบนี้เลย นี่เป็นไงกระโดดครั้งเดียวอะแบบสูงมากเลยนะ เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ดีอยู่ ส่วนสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ ก็มีตามนี้เลยเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะ เดี๋ยวผมไล่เรียงไว้เลยแล้วกันนะ ตอนนี้หาก่อน คุณไนท์ก็พิมพ์มาไม่หยุดเลยเนี่ย คุณไนท์พาเพลิน โอ้ แล้วก็มาพิมพ์สิ่งที่ไม่ดีใส่ในช่องผมด้วยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ แม็ก33ไม่ดีนะทุกคนการพนันอย่าไปทำตาม คุณนายเขาเสพติดมั้งไม่รู้เหมือนกันเขาส่งมาทำไมไม่รู้ เพราะฉะนั้นน้องๆอย่าไปเล่นตามกันนะครับ มานี่คือ4ตัวที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะ แต่ตอนอื่นก่อนอื่นขอย้ายกลับไปสล็อตที่2ก่อนแหลกมากทุกคน เริ่มจากตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับ เป็นตัว เดี๋ยวเป็นตัวเปิดประเดิมแล้วกัน เดี๋ยวเราทำการเอาสัตว์เลี้ยงออกให้หมดก่อนนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ เราก็จะขอเรียกเขาว่าน้องเก้ง sugar apple นะครับ โดยน้องเก้ง sugar apple เนี่ย เดี๋ยวเราวางลงไปเลยนะ น้องแกเนี่ยเลเวล1เนี่ย อายุ1อ่ะ จะทำมี2จะมีโอกาสที่เราอ่ะเก็บพวกผลไม้ที่ประเภทแอปเปิลใช่ไหม 0.04.03% ที่เก็บไปแล้วจะได้2อัน ส่วนถัดมาเวลาเราเก็บ sugar apple มีโอกาส 2.06% อันนี้เป็นของเลเวล1อายุน้ำหนัก 1.29 นะ มันจะมีโอกาสทำให้ผลน่ะ มันมีโอกาสติด mutate อะกระจายไปในสวนเรานะ เป็นตัวทำ mutate นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาเราเก็บ sugar apple หรือแอปเปิลต่างๆ เราก็สามารถนำมาใส่ตรงนี้ได้แบบ double เลยนะ ใช่ไหมถ้าปั้นให้เป็นอายุ 100 ได้ก็น่าจะดีนะ แล้วก็ทุกคนเห็นได้ชัดเจนเลยพออายุ2นะครับ บวกไป 0.01% นะของ 2.07 ส่วนด้านบนผมมองไม่ทัน มาดูกันตัวต่อมานะครับ เจ้าต่อลูกพีนะครับ โดยตัวต่อนี่ผมมีอยู่แล้ว แต่เอาไปขาย ไม่น่าขายเลยใช่ไหมแลไปแล้วตอนนี้ แต่เราก็สามารถ craft ได้ทุกเมื่อ เพราะเรายังมีไข่ BA อยู่เนาะใช่ไหม โดยเจ้าต่ออย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ คือทุกๆ อันนี้เป็น passive แรกของมันนะ มันมี2 passive คือ skill แรกของมันเนี่ย ทุกๆ24 นาทีกับอีก 52 วินาทีเนี่ย มันจะทำการบินไปใกล้ผล แล้วก็ทำการใช้ plasma fire ใส่ผลนะครับ ก็จะทำให้ผลเนี่ยติดเป็น plasma mutation เฮ้ย อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น mutation ของผู้พัฒนานี่ใช่ไหมครับ เฮ้ย เอาตึง เพราะว่าผู้พัฒนาเขาก็มีแบบผลที่ติดพลาสมาซึ่งผู้เล่นเราไม่มีโอกาสได้เลยนะ ใครทันเจ้าตัวต่อนี้ก็โชคดีไป ถัดมานะครับทุกๆ เมื่อกี้น่าจะ10 นาทีนะ ทุกๆ10 นาทีนะครับ เขาจะทำการ อันนี้เป็น skill เหมือนเมื่อก่อนเลย เขาจะทำการต่อยสัตว์เลี้ยงในสวนเรานะ สุ่มลดไป 60.75 วิเป็น cooldown นะ ถือว่าไม่ได้แย่นะ เหมือนไอ้นี่เลยตัวมาใหม่ แต่ว่าตัวนั้นโดนทุกตัวใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่บอกนะว่าตัวไหน ส่วนเหตุผลที่ผมบอกแมนเดกกับกวางไปเจ้ากวางไปเลยคือ เราขี้เกียจรีวิวแค่นั้นเลยนะ เพราะว่าถ้าเราแบบรีวิวหมดเนี่ยมันคงแบบนานเกินใช่ไหมครับ ไม่ไหวไม่ไหว โดยตัวถัดมาที่ผมจะวางนะครับ ก็เจ้า Lemon Lion นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งเลย ที่โคตรตึงตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่หลาย ๆ คนอยากแลกอยากได้มากที่สุดใช่ไหมครับ เพราะ passive มันโกงมาก เรียกว่าโกงแบบโกงสุดขั้วเลย ต่อให้มันจะมีหลายตัวที่แบบดูเหมือนจะโกงกว่าพี่แก พี่แกเนี่ยแหละ the best เลยครับ พี่แกเนี่ยจะมีเป็นความสามารถแบบโอ้โหมากเลย ทุกๆ 5 นาทีนะครับ พี่แกเนี่ยจะทำการทำให้ผลในสวนเราสุ่มนะ ติดเป็น mutation brainrot อันนี้ยังนะ ดู skill ถัดมา ทุกๆ 9 นาที 57 วิน่ะ พี่แกจะทำงาน random เพชรในสวนนะครับ พ่อถืออวดทำไมอะพ่อ <laughs> อยากอวดว่าตัวเองก็มีเหรอพ่อ โดยพี่แกเนี่ยจะทำการ granting โบนัสนะ ซึ่งเป็นโบนัสที่เยอะมาก เยอะกว่าไอ้หนู หนูทำอาหารอีก ไอ้เจ้าโมชิเมาส์ใช่ไหม1,518 โบนัส ความชำนาญ เฮ้ย เอาจริงอะถ้าเลเวล100อะก็น่าจะ แล้วใส่ buff นู่นนี่นั่นอะติด rainbow อีกก็น่าจะแตะหมื่นได้ ไม่ยากใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมถือว่าเป็นตัวที่โกงมากเลยนะ เอาจริงอะไม่แปลก เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ ผู้พัฒนาเขาแจกเนาะ แล้วเขาแจกจัดแบบจัดเต็ม ทุกคนอะว่าผลตอนแรกว่าจะได้ผล Bone Blossom อันนี้ดีกว่าอีกใช่ไหมอันนี้กูดีกว่า Bone Blossom อีกนะ เอาจริงอะตัวเนี้ย ขายก็แพง ยิ่งนานเข้าไปอย่างเงี้ย rare ไปอีกอะถัดมา นี่คือหนึ่งในตัวที่ ผมพูดไงดีอะผมว่ามันก็ไม่ได้โหด มันก็ไม่ได้เก่ง แต่ว่ามันไม่ได้กากอะดิ มันอยู่ในระดับปานกลางด้วยกัน เจ้า Green Bean นะครับ โดยตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่เราได้จากการแต่งตัวแบบนั้นเนาะใช่ไหมครับ
ครับ
ทุกๆ 30 นาที หรือประมาณ 29 นาทีกับอีก10 48 วิ มันจะทำการเอาเมล็ด beanstalk ของเราเนี่ยในสวนนะที่เราปลูก
มันจะกินหนึ่ง
หนึ่งอัน แล้วทีเนี้ยมันจะนำการ random นะ โดยการปลูกพืชให้เรานะ โดยพืชเนี่ยที่พอมันเติบโตมาแล้วอะเวลามันออกผลอย่างเงี้ย fruit size อะมันมีโอกาสนะ 5.13 เท่า เฮ้ย คูณ 5 อย่างเงี้ย คือถ้ามันกินต้นถั่วทองไปใช่ไหม มันออกมาเป็นต้นถั่ว ออกมาปุ๊บ ต้นใหญ่ทันทีเลย ใช่ไหม แล้วนี่จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ DY ที่หาง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นระดับ DY นะ ถ้าเป็นอย่างสิงโตเนี่ยแค่ mythical หรือว่าจะเป็นเจ้าพีทเนี่ยก็เป็นแค่ mythical นะ หรือว่าจะเป็นเจ้าแอปเปิลกัสเนี่ยก็เป็นแค่ mythical นะครับ โอ้ยคุณไนท์หยุดพิมพ์เถอะ โอ้โหเจ้าตัวนี้จะเป็นระดับ DY นะ โอ้แล้วมันอะก็แบบ ability มันเนี่ยไม่สามารถ mimic ได้หรือว่า refresh ได้นะ ก็พี่แกจะโกงขนาดนี้ก็ไม่ต้องหรอกใช่ไหมเอาจริงเหมาะกับสาย AFK นะตัวเนี้ยใช่ไหมถ้า skill อะผมว่านะ โอ้คุณไนท์นี่ก็แบบพิมพ์แรงเลยใครอ่านคงเป็นหมาอ่านโอ้ คือ เจ้าตัวนี้ใช่ไหม green bean เนี่ยมันไม่สามารถเอา mimic มาก๊อปปี้ได้หรือว่า refresh ได้แต่ว่าลองคิดสภาพเมื่อคุณเป็นสาย AFK เหมือนอยู่คู่กับ ferret อย่างเงี้ยวางไปคู่กับ ferret เลยปล่อย AFK กลับมาดูอีกทีอ้าวต้นเต็มไปด้วยต้นถั่วหมดเลยใช่ไหมไอ้ green bean ก็อายุเต็ม100เลย หวานเจี๊ยบสิครับรออะไรตัวเนี้ยกับ ferret เนี่ยมันเป็นเหมาะกับสาย AFK นะใครไม่ใช่สาย AFK อย่างผมเนี่ย ก็ เอาไปหา trade เถอะเป็นตัวอื่นที่มัน cooldown เร็วกว่านี้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณเป็นสาย AFK อย่างพ่อผมอย่างเงี้ยปล่อยทิ้งไว้เลยไปทำอย่างอื่นตัวนี้ผมแนะนำคุณเลยกับ ferret โคตรเหมาะตัวเนี้ยบอกเลย ส่วนตัวอื่นก็ตามนั้นครับ cooldown เร็วเอาจริงนะใช้ mimic copy ก็ได้ ส่วนถัดมานะครับเอาจริง เจ้าตัวนี้เลยเดี๋ยวให้พ่อเรานั้น ทำการให้หรือกัน ใช่ไหมครับอ่ะพ่อ เดี๋ยวผมนั้นขอทำการหยิบเจ้าเมล็ดนี้มาด้วยเลยหรือกัน ไซเคิลเมนนะครับหรือต้นระดับ DY นะเป็นต้นที่ผมสุ่มได้นะเปิดไป20กล่องเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะเปิดด้วย แล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูการใช้เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวผมปลูกทิ้งไว้แล้วกันเพราะมันน่าจะโตช้าแหละนะครับเจ้าต้นนี้วางไว้จ้ะ แล้วค่อยมารดน้ำตอนท้ายกันดู ปล่อยมันเจริญเติบโตไประหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราให้พ่อเรานั้นทำการเอาเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นี่ไอ้ตัว ชาดนะเอาชาดเนี่ยมาทำการใส่เจ้าสัตว์เลี้ยงนะครับโดยที่ มันอันนี้ตอนนี้พ่อผมก็เอาใส่แบบเกือบครบทุกตัวยกเว้นไอ้เจ้าแบบติดช็อกนะ
ดีโลมันเวล100แล้วไง
ใช่ใส่ไปก็ยังไงก็เลเวล100แต่แค่แบบมันเลเวล100แล้วมันไม่ต้องการ EXP นะโดยเจ้าเดี๋ยวผมระหว่างเนี้ยเดี๋ยวรอพ่อเราเตรียมก่อนเตรียมของผมจะมาบอกความสามารถของการที่เป็น green bean นะครับอันนี้เป็น shard green bean giant bean โดย giant bean เนี่ยมันจะทำให้หิวเร็ว ไม่ดิต้องพูดว่าข้อเสียมันคือทำให้สัตว์เลี้ยงเราหิวเร็วขึ้น 15% นะ แต่แลกกับการที่มันจะ gen EXP ให้ 0.14 XP ต่อวินะทุกคนให้สำหรับสัตว์เลี้ยงเราที่เป็น เนี่ย เป็นนะตอนเนี้ยนะทุกคน โอเค ก็ดีอยู่แหละนะเอาจริงอะทุกคนดีอยู่แหละ แล้วก็ เดี๋ยวพ่อหยิบเจ้านี่มาเพชรชาดให้ทุกคนดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง นี่นะเพชรชาดมันเป็นประมาณนี้ถ้าเอาไปใส่ปุ๊บก็เป็นตัวสีเขียวๆเลยนะครับประมาณนี้นะ
อันนี้คือคราฟแล้ว
ครับแล้วนะอันเนี้ยแล้วก็ซื้อได้ด้วย
ใช้ อ่าฮะ
เดี๋ยว
แต่ว่ามันนานมากกว่ามันจะ
มาขายทีนึง
ใช่
แต่ถ้ามาขายก็ดีอันนี้คือ
ก็เคยซื้อได้แค่2 อัน ตั้งแต่อัปเดตมา
ส่วนตัวถัดมาที่เราจะมารีวิวกันนะครับเป็นตัว secret ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นผ่านกันแล้วนี่ครับเจ้าตัวกิฟฟินนะแต่อันนี้พ่อผมเนี่ยเอาไปใส่เป็น เจ้าตัวอะไรนะ Giant Bean แล้วเนาะโดย เดี๋ยว ส่วน EXP ที่ Giant Bean มันประทานมาให้นี่ก็จะไม่เท่ากันนะ อยู่ที่ขนาดความใหญ่เนาะใช่ไหม ซึ่งเอาจริงอะ pet shard อันใหม่ดีมากที่มันเป็น cleaning pet shard รีทำรีจนกว่าจะใหญ่ ก็ยังได้เลย แต่แลกกับการที่คุณต้องมี Giant Bean เยอะนะ ใช่ไหม
อือฮึ
ถ้าแบบ ทีละ1 XP ต่อวินี่โคตรตึงอะ เอาจริงนะ10วิก็ได้ 1.2 EXP แล้วเนาะใช่ไหม โดยเจ้ากิฟฟินเนี่ยทุกคนทุกๆ15นาทีกับอีก28วินะครับ มันจะทำการ บินบินเนาะเหมือนสะบัดปีก
สร้างพายุหมุนอะ
สร้างไป แล้วทำให้สัตว์เลี้ยงทั้งหมด ในสวนเรานะครับ ติดเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มเป็น ลด cooldown พูดอย่างนี้ ลด cooldown ไป 60 กว่าวิ
อือฮึ
ก็คือประมาณ1นาทีนั่นเอง ถ้าสมมุติอะ มี10นาทีใช่ไหมพี่แกแบบสมมุติเลยนะ ตอนนั้นเหลือ1นาทีแล้ว แล้วเราจะออกเกมอย่างเงี้ย พี่แก ลด cooldown ให้ตัวนั้น จนมันไปทำหน้าที่ได้ ตัวนี้ถือว่าดี แถมลดทุกตัวด้วยนะ ใช่ไหม ลดทุกตัวเลยเขาบอกว่าเนี่ย pet แล้วก็มีตัว S นะครับ โดยถ้าน้องๆคนไหนยังไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษไม่รู้เลยนะ ใช่ไหม คือ PETS เนี่ยหมายถึงสัตว์แบบทุกตัวเลย แบบหลาย ๆ ตัวอย่างนี้ แต่ถ้า pet แบบปกติไม่มี S เนี่ย ก็คือแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
อันนี้เป็นความรู้เล็ก ๆ น้อย ๆ ให้นะทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปของผมเนี่ย
ก็เท่าไหร่68.23ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็จะทำให้เป็น Cyclonic Mutation หรือพายุหมุนอะไรก็ช่างนะครับ ถือว่าดีนะ
ก็10ไอ10%นี่ใช่ไหม10.48%เนี่ย
ใช่ มีโอกาสในสวน
ให้ติด mutation
ใช่ครับ ในสวนของเรานะ อ๋อดีแหละนะสำหรับเจ้าตัวนี้
และส่วนไอ shard ที่เป็นไอ green เนี่ย
ได้แค่0.12เองครับ
ใช่
น้อยน้อย
ก็ได้หน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่ได้อันนี้คือให้ตัวเองใช่ไหม
ใช่ ส่วนถัดมาเดี๋ยวเรามาดูเจ้าต้นอันนี้ของเรากันบ้างดีกว่านะครับ ปลูกไป ได้2%ต้องมีแรงกระตุ้น เดี๋ยวพ่อมาช่วยรดน้ำได้ไหม
อือฮึ
นี่ตรงนี้เลยระหว่างต้นทองกับต้นเน็กเทอร์ทอน ตอนนี้บอกเลยว่าส่วนผมเนี่ยมันรวยต้นแบบต้นดีที่สุดของในแต่ละกล่องเลยใช่ไหมยกเว้น Grand Tomato นะ อันมันไม่ได้จริงๆ เฮ้ยเริ่มออกมาแล้ว เป็นสีเข้มๆนิดนึง10%มาละ ถือว่าไวนะไอ้เจ้าต้นนี้ เอาละ17%ละ เดี๋ยวผมปัก marker สปริงเกอร์อะไรด้วยเลยกันนะ เพราะอยากเห็นอยู่เหมือนกันว่าต้นใหญ่มันจะเป็นยังไง แต่ไม่ปัก marker เด็ดขาดนะทุกคน ขอย้ำเราไม่ปัก marker ส่วนต้น Princess Thorn เก็บเลย เราอยากให้ต้นใหญ่ harvest มาครับ ผมเก็บหมด เอ้ย ต้นถั่วยังไม่โตเต็มที่เลย เก็บไม่ได้ครับทุกคน ถ้างั้นเราเก็บถั่วไป แล้วก็รดน้ำรดน้ำรดน้ำทั้งต้นถั่วและต้นนี้เลย แต่ก็ระวังไอ้เจ้าต้น Princess Thorn นี่มันจะแบบขยายย่างล่างมาแล้วก็บังนี่ก็อันตรายเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอทำการย้ายพี่แกแป๊บนึง ไปอยู่ไกลๆเลยพี่ชาย พี่ชายเหมาะกับการอยู่ตรงอื่น แป๊บนึงเราต้อง ไปย้ายมาสักตรงไหน ห้องครัวก็กลัวบัง ถ้างั้นเอาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน จะได้ไม่ต้องอะไรมาก นี่ย้ายมาอยู่ตรงนี้เลย นี่ แล้วก็ปัก master ให้พี่แกไป จะได้ไม่บังคนอื่น เพราะ master ผมมีหลายอัน ปักให้มันโดนต้นอื่นด้วยนี่แหละดีละ godly มา ส่วนตรงนี้ก็ปัก godly ไปด้วย แล้วก็รดน้ำไปกันต่อ ตอนนี้ต้องใช้ เนี่ยเดี๋ยวพ่อมาช่วยรดน้ำให้ด้วยเลยกันนะพ่อ คือตอนนี้มันต้องใช้เยอะ
แป๊บนึงพ่อใส่นี้ก่อน
ได้เลย ถ้างั้นโรแมนเนตโก้ก็น่าจะโดนด้วย จะได้เห็นว่าโรแมนเนตโก้อันใหญ่นี่มันจะเป็นยังไงนะทุกคน ตอนนี้ลดไปแล้วเหลือ ตอนนี้ 58% แล้ว ส่วนต้นถั่วนี่ก็ประมาณ 97 กันทั้งนั้น เริ่มออกผลแล้ว ตอนนี้ 65% แล้วทุกคน watering can เรามีเยอะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะ ต่อมาก็ advance ครับทุกคน advance นี่ปักไปเยอะๆ ยิ่งดีนะ ต่อมาก็ basic อันนี้ต้องเยอะที่สุดเลยนะ แล้วก็รดน้ำกันต่อเลย ตอนนี้แบบวุ้งวิ้งมากอะตอนเนี้ยเอาจริงนะ 80 แล้ว 80 แล้ว จำตัวออกดอกได้นะ ชุบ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 88ทุกคน 88 ใกล้แล้วใกล้โตเต็มที่แล้ว ส่วนผลใหญ่นี่ก็อาจจะต้องรอกันนิดหนึ่งนะ 95 แล้วคน เดี๋ยวเราอาจจะต้องปัดสปริงเกอร์ไปใหม่นะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 100% แล้ว ไม่ต้อง มาดูกันทุกคน ผลใหญ่จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอปัก godly สปริงเกอร์อีกอันเพื่อความแน่ใจ แล้วก็ advance เพิ่มด้วย เดี๋ยวมันหมดกลางคันก่อน โชคร้ายเลย advance นี่ผมมีน้อยนิดนึงนะทุกคน บอกก่อน ประมาณนี้ ถัดมาก็ basic basic หมดง่ายสุดเลยเนี่ย ชุบ โอเค ประมาณนี้ ไม่
ปัก master ยัง
ปักแล้วครับ เอา master 2อันไหมล่ะ
แกลนอ่ะ
แกนยัง จะเอาเหรอ
พ่อเดี๋ยวพ่อปักให้หาก่อน
แต่เหมือนมันจะออกผลแล้วยังไงก็ไม่รู้ดิ เราจะปักจริงเดี๋ยวผมปักเอง เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราปักไปด้วยเลยแล้วกันนะ บอกก่อนนะ วงนี้แทบจะครอบคลุม เพราะฉะนั้นปักไปเลย ตอนนี้ภูมิได้ทำการปักแกน master เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าไม่ออกมาดีก็ไม่รู้ยังไงแล้วใช่ไหม ไซโคแมนนะครับ ตอนนี้ ผลทั้งส่วนผมได้รับหมดเลยนะ ตอนนี้เกือบใช้คำว่าเกือบด้วยกันนะ
เก็บเทต้นไม้ตรงเนี้ย มีดอกไม้ดอกอะไร ต้นหัวที่น่าจะโดนด้วย
ต้นหัวเก็บไปแล้วรอบนึง มันออกมาผลเล็กก็จะเก็บอยู่ เก็บไปหมดแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าจะโตนะ เฮ้ย ดอกมาแล้ว ดูดอกสิ แต่ตอนนี้นะครับที่เราต้องดูคือสัตว์เลี้ยงนี่มันมีการเพิ่มน้ำหนักตัวเองด้วยนะ เพราะว่าเจ้าแกนมาสเตอร์อย่างที่ว่ามัน buff สัตว์นะ คือมันจะทำให้น้ำหนักของสัตว์เราเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนะ ตามที่ผมไปดูมานะ
แล้วพอแกนหมดตัวมันก็จะเล็กลงเหมือนเดิมใช่ไหมหรือว่าใหญ่ขึ้นตา
เออเล็กตัวเล็กลง
มันก็เล็กลงมาตามเดิม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราวางเจ้า golden อันนี้ golden กู ขอบใจมากครับ คุณกินบิน แล้วก็คุณทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวเราขอทำการเก็บไปให้หมด โอ้ พี่จะใหญ่ไปเกิน พี่ชายแบบ มันใหญ่มากเลยนะ ใช่ไหม ดูเซนแฟร์ แล้วตรงนู้นอีก นี่โรแมนเนโก้ครับทุกคน ส่วน Princess ทอนยังไม่มีทีท่าว่าจะโตขึ้น อ๋อ หรือโตแล้ว อันนี้น่าจะ Princess ทอนทุกคน เนี่ย สีทองทองน่าจะใช่นะ ส่วนตรงนี้ก็เริ่มโตแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังแบบไม่ได้รับแรงกระตุ้น ต้องเอาน้ำไป
ไม่มีแมวเหรอโอ้พวกนี้ใหญ่มาก
โอ้ อะไรอะ
เต็มเลย
ดู
เซนอะไรต้นอะไรเซนแฟร์ใช่ไหม
มัน ใช่ โอ้ ใหญ่อยู่นะ แต่ไม่เท่ากับไอ้เจ้า Princess ทอนเนาะ ตอนนั้นใหญ่กว่า นี่ขนาดมี Grandmaster นะเนี่ย เดี๋ยวเราวางเซตตามเดิมแล้วกันนะครับทุกคน เจ้าฮอทดอกไป2ตัวไป แล้วก็เดี๋ยวเราวางคาปิบาลุงไปด้วย โอเค ครบแล้วทุกคน นะ ผมจะส่งราคาก่อน ยัง 44% อยู่ ประมาณ3ล้านนะ อันเนี้ย 44% ผมว่ายังใหญ่ได้นี้อีก มันยังมีดอกเพิ่มอยู่
ดูเซนแฟร์สีน้ำเงินสิ บิ๊กเบิ้ม
โอ้โห
ใหญ่มาก
ใหญ่จริง ไม่ได้โม้ ดู ไอ้เจ้าต้นใหญ่ใช่ไหม ไม่ออกนิด ออกอันเล็กมาก ดูดิ ด้านบนอะใช่ไหมครับ เนี่ยออกอันเล็กนิดเดียวผมเก็บเลย ในขณะที่ต้นเล็กออกแบบ เฮ้ย ติดเรนโบว์ด้วยนะ หรือเปล่า ดูก่อน โอ้ ไม่ติดอะถ้าติดนี่น่าจะแบบหวานเจี๊ยบเลยเนาะ ใช่ไหม อยากย้ายสถานะเจ้าคิงคาเบตมาอยู่ที่ไอเซนแฟร์สีน้ำเงินเลย 85% ละทุกคน ไอ้เจ้าไซเคอร์แมนเนี่ยนะ ซึ่งถ้าตามจริงอะเอ้ย3ละราคา4ล้านนะ เกือบ4ล้าน ต้นใหญ่ขนาดนี้ ผมว่านะ ไอ้เจ้าไอ้ต้นเนี้ย ผมว่าไม่รู้หรอกว่ามันจะออกทีละหลายต้นหรือเปล่านะ แต่ถ้าออกทีละหลายต้นก็ดีใจไปใช่ไหม ถือว่าดีครับทุกคน แล้วก็เป็นใจด้วยนะครับองุ่นขายกับโกโก้ขายตอนนี้นะ แล้วก็มีต้น coconut ขาย รีบซื้อเลย ไม่ทันแล้วองุ่น เดี๋ยวเรา recall ไปดูแป๊บนึงนะทุกคน ว่ามีอะไรขายที่ gear shop watering can สำคัญมากของดีใช่ไหมครับ advance นี่ก็ของดีเพราะผมมีน้อยมาก ไม่ค่อยได้ซื้อติดตัวไว้ ที่จริงเจอทุกรอบก็ซื้อหมดนะ แต่ว่ามันมีน้อยกว่า godly sprinkler ได้ยังไงก็ไม่รู้อะ ใช้เยอะแหละใช่ไหมใช้เยอะนั่นแหละ common uncommon rare ไม่ได้สักอันเลย เอาจริงนะ rare กับ uncommon เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากซื้อมากที่สุด อย่าง legendary อย่างเงี้ย เออ เจ้า polar bear ยังมีประโยชน์ใช่ไหมแต่ไอ้สองอันหลังเนี่ย ไร้ประโยชน์มากๆเลยครับ เอาจริงนะ common egg ยังดีกว่า มีหมาขุดเมล็ดได้ไง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นะ เดี๋ยวเรามาดูกันร่างเจริญเติบโตสูงสุดของเซนเทอร์แมน ตอนนี้ประมาณ เอ้ย ไม่ อันนี้มันอันอื่น 88%แล้วนะ ก็ใหญ่อยู่แหละ ประมาณนี้แล้วกันให้ทุกคนเห็นนะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ย เจ้าเน็กเทอร์ทอนนะครับ ก็ยังโตเนี่ย อ่ะ ต้นนี้จริง ๆ ด้วยนะ ดู รอบก่อน silver รอบนี้ gold ครับ ดูราคากัน แตกต่างกันแค่ไหน โคตรแตกต่าง 34 ล้าน อันนู้น4 ล้าน อย่าไปคิดมาก อันนี้มันไม่ติดสถานะอะไรเลยใช่ไหมล่ะใช่ อันนี้ใช้แค่ master กับ godly อันนู้นปักทุกสปริงเกอร์ได้แค่นี้ มาดูกันว่าเจ้านิกทอนจะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้ดูกันในคลิปหน้าด้วยกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้าประมาณนี้ด้วยกันสำหรับรีวิวเจ้าสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็ เมล็ดที่โหดที่สุดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนติดตามดูกันไปจนถึงคลิปนู่นๆหน้าๆในอนาคตเลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย